ากไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็น การ ให้สัมภาษณ์ของอิชิที่ก็พอจะได้ประเด็นอยู่บ้างนะครับตอบ ที่แฟนๆอยากจะรู้ได้อยู่บ้างเหมือนกัน นะฮะ จูดเบลยังไม่มานะครับอิชิบอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ในแผนในการจะเรียกตัวมาในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> อนิวัฒน์บอกปิดไลฟ์แบมไม่มานะฮะดูผมก็ได้พี่อนิวัฒน์ นะฮะดูผมก็ได้ครับ ดูยังไงว่าเราเป็นรองอินเดียผมว่าเราเป็นต่อนะในมุมของผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดอินเดียเนี่ยหนักไปทางเสมอเสมอไปสามเสมอหนึ่งเอาขอไปเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง นะฮะ ดูจากสัมภาษณ์แววตาอิชิเหม่อลอยมากแววตานักสู้หายไปเลยแกใจไม่เอาแล้วอยากกลับบ้านไม่น่าใช่อะครับโอ้โหถ้าเป็นโค้ชระดับทีมชาติเราจะมาบอกใจลอยแบบนี้มันไม่น่าใช่นะฮะ อยากให้สัมภาษณ์ปรเมศหน่อยกับ ความรู้สึกที่ได้ไปเจลีกใช่ไหมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอยู่ที่เขาจะจัดใครมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในโค้ชแล้วก็นักเตะ ส่งกำลังใจให้นะคะอ่านะครับอยากดูสตาร์ทีมชาติดอกบอล แผ่นกล้องหน่อย <laughs> ใครเดี๋ยวแมวสามหมาหนึ่งรวมเป็นสี่ ก็เคยถ่ายแล้วไงคุณซานโตสอะที่ดอกบอลอะ ดอกบอลเล่นอะวันนี้นักบอลทีมชาติไทย เจ้าซันกรวิทยาศาสตร์นะครับอ่ะเดี๋ยว ไปสัมภาษณ์ซันกรวิทย์หน่อยนะนะครับกรวิทย์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ติดไหนครับ ได้ปะ ไม่ได้อะ ไปคุยตรงนู้นปะ เหมือนโตโน่อะ ลองลองโตโน่อีก
น้องพี่อะ
นี่นี่ เอาแล้วบอกนะครับ ไปนะครับ ครับซันครับพูดถึงความพร้อมก่อนที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติอินเดียเลยครับ
ก็ผมคิดว่าเรื่องสภาพร่างกายทุกคนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
อ๋ออันอันนี้ใช่ไหม
ปิดแล้วแค่แบบซื้อแบบ
โอเคครับซันครับความพร้อมก่อนพบกับทีมชาติอินเดียเป็นไงบ้างครับ
อ่าผมว่าทุกคนก็ มีสภาพร่างกายที่ดีนะครับแต่แต่ว่าในส่วนของการเตรียมทีมเรามีระยะเวลาค่อนข้างน้อยแต่ผมว่าทุกคนมีศักยภาพแล้วก็ จะ ทำผลงานออกมาให้ได้ดีครับ
ในสโมสรเราได้เล่นแบบหลายๆตำแหน่งเลยคิดว่าจะนำมาปรับใช้หรือว่า ทำให้แบบมีประโยชน์กับทีมชาติยังไงบ้างครับ
ก็ในเรื่องแรกที่สโมสรก็คือมันมีระยะเวลาในการซ้อมหรือว่าเตรียมแผนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอยู่นี่อาจจะ ไม่ได้มีบทบาท ได้ในหลายๆตำแหน่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าได้ลงใน ตำแหน่งไหนก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
มองอินเดียทีมนี้เป็นไงบ้าง
อ่าจริงๆผมไม่ไม่เคยเจอด้วยแล้วก็แต่ว่าผมคิดว่าเขามีศักยภาพแล้วก็เป็นทีมที่
เบนพร้อมไหมพ่อหนูจะมารับแปด ไปลากกระเป๋ามา
เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่อะไรเงี้ยครับแข็งแกร่งก็
ช้างอะไรให้เรียบร้อยกระเป๋านักเรียน
ก็คิดว่าน่าจะสนุกครับ
โค้ชให้โฟกัสกับนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหมเพราะว่าในครั้งนี้ก็อาจจะมีคนเก่าที่ที่จากทีมชาติบ้าง
อะไรนะครับ
โค้ชมีให้โฟกัสนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหม
ของทีมอินเดียเหรอครับ
ครับ
ก็ไม่ได้โฟกัสใครเป็นพิเศษครับแต่ว่าจะ ดูเป็นโดยรวมของทีมเขามากกว่าเพราะว่าเขาก็เป็นโค้ชสเปนด้วยอาจจะมีการ ร่วมเล่นกันเป็นทีมอะไรเงี้ย
ถามถึงตำแหน่งหน่อยครับพี่ซันเออที่สโมสรเราเล่นหลากหลายตำแหน่งเลยจริงๆแล้วพี่ซันถนัดตำแหน่งไหนสุดหรือว่าอยากเล่น
ไปเลยเหรอ
จริงๆถ้าเอาเอาที่ชอบอะคือชอบกองหน้าครับแต่ว่าด้วย
ถุงเท้าถุงเท้า ถ้าไม่แห้งไปตากเพิ่ม
ทีมในไทยลีกอะไรเงี้ยก็จะมีกองหน้าต่างชาติอย่างเงี้ยก็เลยขยับออกมาเป็นริมเส้นมากกว่าตอนนี้ก็น่าจะถนัดริมเส้นมากกว่า
ก่อนเกมครับมองเป้าหมายไงบ้างครับส่วนตัว
ส่วนตัวก็ขอมีโอกาสแบบได้ลงไปสัมผัสได้เก็บประสบการณ์หรือว่าได้ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแล้วก็หวังว่าสองแมตช์ของ ทีมชาติไทยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่ง
เดวิดมาครับ มาสัมเป็นเดวิดหน่อยนะครับ อาร์สคาบัตครับไม่ใช่อาร์คาบันนั่นนั่นอันนั้นนั่นแฮร์รี่พอตเตอร์พี่ อาร์สคาบัตครับไม่ใช่อาร์สคาบันนะอืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังเบนแล้วกันเบนมาแล้ว บอยบางปูมีคนอยากจะให้สัมภาษณ์ด้วย
โอเค
ครับเบนครับพูดถึงความพร้อมก่อนเจออินเดียหน่อยครับ
Um, we only have a short time to train, but I feel like we are ready and the quality of the players are good, so we will be ready tomorrow.
ก็เขาก็บอกว่ามีเวลาในการเตรียมตัวในการเตรียมทีมน้อยนะครับ แต่ว่าเชื่อว่านักเตะทุกคนก็ในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับอ่าก่อนหน้านี้ก็ได้ไปแมตช์อุ่นเครื่องกับแมนยูมาความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
Talk about the game against Man United.
Uh, it was a good experience with many good players, and I enjoy myself and happy that we make this history for ASEAN.
ก็อ่าก็ได้ประสบการณ์จากการได้พบกับนักนักเตะระดับโลกนะครับกับแมนยูไนเต็ดแล้วก็เอ่อมีความภาคภูมิใจที่สามารถเก็บชัยชนะในแมตช์ที่พบกับแมนยูได้
การได้เจอเตะระดับโลก world class มันมันมีความแตกต่างยังไงบ้างกับกับที่ผ่านๆมาที่
Okay. Play against the world class player.
Yeah.
The, the big, what is the difference between the world class player and
Um, the intensity that they press is much more higher. That's the main thing that I feel when I'm on the pitch.
ก็เรื่องของการบีบเกมการเข้ากดดันในการเล่นนะครับ มีความเข้มข้นสูงกว่าในการเล่นระดับทั่วไปครับ
คิดว่าจะนำมาต่อยอดหรือว่านำมาปรับใช้กับทีมชาติได้ยังไงครับ
อ่าใช้คำว่าอะไรดีวะ to do to to play against Man United, how do you how the the experience you uh, from the Man United game, uh, how can you apply it to to other games?
Um, just taking what I've learned in that game and
ก็โดน ลิขสิทธิ์
feel more confident, because to know that you can play with a high level team will give more confidence to play against any team.
ก็นำประสบการณ์ที่ได้แล้วก็พยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้วิธีการเล่นของเขามีการพัฒนาได้ได้ได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ
ตั้งเป้ากับสองเกมนี้ไงบ้าง
What the target in these two games?
Target to win, of course. Yeah.
แน่นอนครับต้องเก็บชัยชนะทั้งสองนัดอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอเค thank you.
เดี๋ยววันนี้ก็